กับสบายดีเด้อพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กราบสบายดีเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเฮือนสาวจอยคือเก่าพี่น้อง พอดีว่ามาแต่วัดเนาะพี่น้องมาแต่ใส่บาตรวันพระใหญ่ ก่อน ก็เลยมาแวะนางสะก่อนพี่น้อง แต่สวยๆจังสิมาเบิ่งใหม่เพราะว่า สร้างเพิ่นมาเพิ่นว่าสิมาเทพื้นให้มันแล้วมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังขนดินขนทรายเข้าเฮือนอยู่พี่น้อง เด้อพี่น้อง มากับสปินพี่น้อง สาวปิ่น
สบายดีพี่น้อง
คืองามแท้สปินมันนี่
มื้อนี้ไปใส่บาตรพี่น้องเอ้ย
มาแต่ใส่บาตร
แต่งตัวแบบลาวๆหน่อยจังหน่อย
แม่น บ่าวนั่น สวัสดีบ่าวลุงลูกๆ คนขยันนี่
มาแต่เช้า
มาแต่เช้าร้านทราย
สบาย โอ้ย สบายดีพี่น้อง
บ่าวนั่นตื่นมาก็ใส่เลยเนาะ แต่เช้าแต่เสี้ยวพี่น้อง อันนี้สิเป็นสร้าง
ใหญ่
วันพระ เฮาอัน คงสิสำเร็จเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณเอื้อยใจดีหลายๆเด้อ ทางอันนั้นสาวจอยคือสิแล้วมื้อนี้แหละเอื้อย ก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆ ให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย เอื้อยอันทาง USA เนาะ แม่น
ขอบคุณหลายๆเด้อ
แม่น ถ้าว่าอันเฮามีงบต่อเนาะ ก็คือสิได้อันหน้าบ้านให้นางพี่น้อง ถ้าเฮาอันบ่มีงบก็คือสิแบบรอต่อไปหั้นนะพี่น้อง ถ้ามีมาเฮาค่อยมาดำเนินต่อ
มีงบต่อนะ
แม่น
ก่อผานี่แหละเพิ่นว่า
อยากก่อผาบ่ อ๋อ
เงินครัวนะ
ถ้ามีงบต่อเพิ่นก็อยากแอ้มเนาะ กับเฮ็ดหน้าบ้านได้บ่นั่น เพราะว่าเวลาฝนตกอัน ฝนสิบ่ได้สาดใส่ประตูเจ้าเด้
เดี๋ยวเนาะ
จักหน่อยประตูพังผุขึ้นมา
เขามันเป็นหยัง มันกินผักกินหญ้า เออ มันกินได้ผัก กินบ่ยัง เอาไปกินมากินเนาะ แต่ว่า
พี่น้อง วิว ไผ เมียงะอันน่ะ งามอะไรพี่น้อง พายายกำลังกัน นั่งเบิ่งลูกหลาน มื้อนี้คือสิแล้วเนาะยาย มื้อนี้คือสิสำเร็จพี่น้องพื้น
กินข้าวเช้ากับหยัง น้ำใสบ่ น้ำใสใจจริง
อันนี้เฮาปรับได้เลยเนาะ มันแบบว่ามันบ่ล่มเลยพี่น้อง บัดนี้ ขนาดอันย่างไปยังบ่ตีงเลย ฟ้าพี่น้องว่าย่างบ่ตีง สปิน
ป้า เจ๊เกาเหลาเน็ต
พอแล้วไหม
ฟ้า นางผัก โฮดผักนางบ่คืองามแท้พี่น้อง ผักคาดนาง อันสิเป็นบริเวณหน้าบ้านนางเนาะพี่น้อง ที่เฮาอันโฟกัสตรงหน้าบ้านเด้พี่น้อง ถ้าที่ตรงที่เฮาเว้าเนาะ ถ้าเฮาได้เฮาก็อยากซอยนางตรงนี้พี่น้อง อยากให้ผู้ใหญ่ใจดีซอยเหลือนางตรงหน้าบ้านของนาง ประตู เวลาฝนตกเนาะพี่น้อง ตัวนี้มันก็เริ่มแบบอัดบ่อยากเข้าเลยพี่น้อง เพราะว่ายังฝนสาด อัดก็บ่อยากแจบปานใดพี่น้อง อันนี้สิเป็นข้างบ้านของนาง นางบ่อยู่พี่น้อง จักนางไปไส นางไปอันหาหน่อไม้บ่ คือไปไส ครัวนาง นั่งเบิ่งสปินนี่พี่น้อง ยืนเบิ่งสปิน สปินก็เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้สร้าง ไม่ใช่แหละ จ้า
เสื้อเหลืองนี่เนาะ อันหมู่จะไปไสคือบ่มามื้อนี้
มาแต่เช้า
หมอมน้อยนะไปไส
อยู่ใกล้ให้อยู่หน้า
เออ เพิ่นอยู่นา เพิ่นทันมา
อันนี้หมอนี่อยู่ใกล้
อันนี้เพิ่นอยู่ใกล้ หลานชาย ซอยทุกอย่าง
ขยันขยัน
แม่น
เสือ เสือ
เท่กะเนาะ ถ้าสวยๆ กะคือสิมีแบบ คนทีมงานมาซอยหลายอยู่ดอกพี่น้อง ไผมาอัน แล้วคือเอาของมาให้ตะวีนะ
เขาอันนุ่ยจัก
เออ หรือเรามายามบ่ เออ ยันเป็นมื้อยามของเขาเจ้า
ปูนกะแตกเนาะ
ปูนเฮาเลยจักสอบ พอบ่ มีเอฟซีเพิ่นว่าถ้าพอแล้วกะ แบบว่าเฮาก็สิแบบ ถ้าอุปกรณ์เหลือเนาะ ทรายเหลือ หินเหลือหั้นนะ ก็สิให้ช่างเทแบบข้างๆ ให้ ข้างห้องน้ำให้นะ แม่น แล้วก็ให้ แม่น แม่น ให้ช่างเพิ่นก่อบันไดให้ เอาแม่ว่าเฮาก็สิแบบเพิ่มให้เพิ่นแหน่พี่น้อง ให้เพิ่นเฮ็ดบันไดให้แล้วหั้นนะ
เฮ็ดเต็มนี่แล้วเด้อ
ฮะ
บันไดน่ะเฮ็ดเต็มตรงเนาะ มันจังงามเนาะ คือทางพ่วงนะ เฮ็ดสามขา
เฮ็ดเต็มเบิดห้องน่ะ
เออ มันจังงาม
มันบ่ใหญ่ไปบ่ยายให้
ใหญ่ก็ไม่ยังบ่ได้ใหญ่
บ่ เออ แม่น เฮ็ดสามขั้นเนาะ
เออ เฮ็ดขันเรียนละ เรียนละก้อน ขันละก้อน ขันละก้อน
แม่นพี่น้อง เฮ็ดบันไดนี่
น้อยโพด
เฮ็ดแบบว่า
บ่ตัวทางนี้น้อย พอดีก็
เฮ็ดเต็มห้องนี่บ่
บ่เกินฮอดอันวางดินบล็อกนี่ดอกสาม
ประมาณจักก้อนเนาะ
เอ้ย บ่หลายนี่นะ
20 ได้บ่ 20 30 เนาะ สปิน สปินว่าบ่ ให้เพิ่นเฮ็ดให้เนาะ แล้วก็ให้เพิ่นสามให้เลยนะพี่น้อง ถ้าอัน
ทั้งห้องน้ำก็บ่แม่นสิได้แอะ
บ่แม่น ถ้าปูนเฮาเหลือหั่นนะ คือสิเหลืออยู่ดอกพี่น้อง บ่เหลือก็สิไปอันไปซื้อมาใส่ให้เพิ่นแอ้มให้พี่น้อง เอาไปเฮ็ดบันไดให้ เวลายายอันขึ้นยายลงเนาะ สปิน ค่ะ สิได้สะดวกแน่พี่น้อง ครั้งหนึ่ง ยายให้กำลังแทกให้พี่น้อง
แน่ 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 ให้เราก็เคยเฮ็ดได้
ยายเอาเต็มห้องเลยบ่ บันไดนี่
ยังงามเนาะ เรา
บ่จัก <laughs> จังได้ก็ได้ยายว่า เอาพี่น้องสวยๆ เฮาสิมา ให้บ่าวคงมาบัดนี้ เฮาก็สิอำลาพาจากสิเมือเลยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตจักหน่อย เฮาสิมาใหม่พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งน้องชม ตอนสร้างเพิ่นกำลังสิเท ขอให้ FC ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวย บ่สู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง